สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเตยแล้วนะคะ และในวาเลนไทน์นี้ทาง beoncloud เขาก็ได้ปล่อยคลิป อ่า ชื่อว่า Cloud Cassette Happy Valentine Day มา ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้เลยว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับทุกคนอยู่กับอโปในวันที่
อ่า
สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าวันแห่งความรักนั่นเอง อโปอยากให้ทุกๆคนนะฮะ นึกย้อนกลับไปในวันที่เราเป็นเด็ก อยากให้ทุกๆคนรวบรวมความรักที่เราได้ตั้งแต่วันนั้น ความสุขความรู้สึกดีๆ
คล้ายๆ broadcast มะ
รวบรวมมาจนถึงวันนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ มันอยู่บนฝ่ามือแล้วใช่ไหมฮะ เดินออกไปข้างนอก แล้วก็ส่งต่อให้กับทุกคนที่เรามองตาเขา ทุกคนที่เราได้พูดคุยกับเขา ได้เจอเขา หรือใครก็ตามที่เรากำลังจะโทรหาเขา ส่งต่อให้พวกเขาฮะ แล้วขอให้ความรัก ความรู้สึกดีๆ ความสุขที่เราได้ส่งต่อให้กับคนอื่น เป็นพรที่ย้อนกลับมาหาพวกเรา ให้พวกเราได้เจอความรักดีๆ ได้เจอคนดีๆ ได้เจอความสุขในทุกๆโมเมนต์ของจังหวะของชีวิต เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน ได้ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน
เพราะความรักคือการให้ ประโยคสุดคลาสสิกประโยคนี้หลายๆคนคงเคยได้ยินตั้งแต่เด็ก หรือหลายๆคนอาจจะเพิ่งได้ยินตอนนี้จากผมในเวลานี้ ความรักที่เราให้ได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ความรักที่ให้ในเชิงชู้สาว มันอาจจะรวมถึงความรักที่เราให้กับครอบครัว ให้กับเพื่อนฝูง รวมไปถึงความรักที่ให้กับตัวเราเอง ผมอยากสนับสนุนให้ทุกคนส่งต่อความรักที่ดีให้กันและกัน เพราะความรักเป็นสิ่งสวยงามครับ และผมเชื่อว่าความสุขที่เกิดง่ายที่สุดคือการให้ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในทุกๆวัน และมีความรักที่ดีที่มากมายที่หวานและหอมในทุกๆวันเหมือนกันนะครับ
อันนี้คือพี่ไมค์ใช่ปะ
สวัสดีครับ อยู่กับผม ทู เจ เพื่อนคลายเหงาที่จะคอยมาอยู่เป็นเพื่อนคุณวันวาเลนไทน์แบบนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรอดอกไม้หรือช็อกโกแลตกันอยู่ใช่ไหมครับ สำหรับคนที่มีคู่และสมหวังกับความรักขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังเสียงผมอยู่ณตอนนี้ต้องมีคนเหงาอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ไม่ต้องเหงาไปนะครับ ผมจะคอยอยู่ข้างคุณเอง คุณเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดไหม ทุกสรรพสิ่งล้วนดึงดูดซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกับความรัก หากคุณต้องการความรักแบบไหน ผมก็อยากให้คุณใช้ชีวิตในแบบนั้น นั่นคือการที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง นับถือตัวเอง ใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม พลังงานเหล่านั้นก็จะดึงดูดใครสักคนที่มีความเชื่อในแบบเดียวกันเข้ามาในชีวิต เหมือนกับผมที่ทุกวันนี้ได้สร้างความสุขและรอยยิ้มเพื่อส่งมอบให้กับทุกคน ในทุกๆวัน เพราะผมหวังว่าความรู้สึกดีๆเหล่านี้จะเป็นพลังงานให้กับผู้คนที่เฝ้ามองการเติบโตและคอย support ผมได้มีความสุขและรอยยิ้มเช่นกัน
สวัสดีครับ อยู่กับต๋องนะครับผม แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ กับวันแห่งความรักนี้ครับผม ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนโสดนะครับ ใครโสดมาอยู่ด้วยกันฮะ เราจะเป็นคนโสดที่มีความสุขด้วยกันครับ เพราะว่าคนโสดไม่จำเป็นต้องไม่มีความรักนะครับผม คนโสดก็มีความรักได้ รักแบบครอบครัว รักแบบเพื่อน รักสัตว์เลี้ยง รักสิ่งของ แล้วก็รักตัวเองครับ วันนี้เนี่ยต๋องก็เลยจะพูดถึงการรักตัวเอง เพราะว่าต๋องอ่ะได้ลองทำแล้ว แล้วมันก็ได้ผลดีกับตัวผมเองมากๆด้วย ที่ผ่านมาเนี่ย
เซียบาสเตียน
ผมใช้ชีวิตกับการคาดหวังในอนาคต พรุ่งนี้ผมจะรวย พรุ่งนี้ผมจะดัง พรุ่งนี้ผมจะประสบความสำเร็จ เราคาดหวังกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จนเราลืมโฟกัสปัจจุบันไป พอเราผิดหวังกับสิ่งที่ไม่สมหวังอ่ะ มันก็เลยกดทับเราไปเรื่อยๆ กลายเป็นทำให้เรารู้สึก down หรือเศร้าโดยที่เราเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับตองเองแล้วเนี่ยทิ้งวันพรุ่งนี้ช่างแม่ง อนาคตช่างมันจะดังไม่ดัง จะรวยไม่รวย จะมีแฟนไม่มีแฟนช่างแม่ง เราโฟกัสปัจจุบันเรามีความสุขหรือยัง เราหาความสุขให้ตัวเอง เราหาพลังงานดีๆให้ตัวเอง โฟกัสพลังงานแห่งความสุข โฟกัสคนที่ทำให้เรามีความสุข โฟกัสในสิ่งดีๆของเรา อะไรที่ไม่ดีช่างแม่ง เรากล้าที่จะออกมาจาก comfort zone บ้าง ถ้าเราสามารถทำได้นะครับ เช่นแบบงานนี้มัน toxic กับเรามากๆเลยอะ แต่เรากลัวการลาออกจากงานมากๆ คุณลองพยายามถามคนอื่น หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดู ลองสมัครงานที่อื่นดูก่อน ลองไปสัมภาษณ์ เผื่อเราอาจจะออกจากวังวนที่มันเป็น toxic กับเราได้ เราไม่รู้หรอกว่าทุกคนเจอปัญหาอะไรบ้าง เพราะทุกคนเนี่ยเจอปัญหาไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถก้าวผ่านปัญหาของตัวเองได้ไปง่ายๆ
คนที่จะบอกว่าจะลาออกก็คือคนที่ไม่ลาออก
ผมไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเอ้ยเรื่องของคุณมันเล็กน้อยมากไม่ใช่
ส่วนคนที่ลาออกคือคนที่ไม่เคยพูดว่าลาออกแล้วลาออกเลย
ทุกคนรับมือได้ต่างกันแต่สิ่งที่ทุกคนทำได้เหมือนกันคือรักตัวเอง
สวัสดีครับ น็อตนะครับ ทุกคนเคยตั้งคำถามไหมครับว่าความรักคืออะไร มันเป็นคำถามยอดฮิตที่หลายๆคนอยากรู้คำตอบ นิยามความรักในโลกนี้มีเยอะมาก ไม่มีใครบอกได้เลยว่านิยามความรักแบบนี้ผิดหรือแบบนี้ถูก ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนที่ได้พบเจอ วันนี้น็อตขอพูดถึงความรักในมุมมองของน็อตที่ได้เกิดขึ้นประสบกับตัวเอง ความรักในแบบแรกคือความรักที่ได้ครอบครอง ฉันมีความสุขที่เธอเป็นของฉัน เป็นแฟนฉัน เป็นสามีหรือเป็นภรรยาของฉัน ฉันมีความสุขที่ได้บอกกับคนทั้งโลกเลย ว่าคนคนนี้เป็นของฉัน ความรักในแบบที่สองคือความรักที่ไม่ได้ครอบครอง เป็นความรักที่เกิดจากการที่เราเห็นเขามีความสุข แค่อยากเห็นรอยยิ้มจากเขา อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี อนาคตที่ดี แค่นั้นเราก็มีความสุข ความรักในแบบที่สองนี้เป็นความรักที่น็อตได้เรียนรู้จากชีวิตของบิ๊ก ชีวิตที่ยอมตายเพื่อคนที่เขารัก ความรักแบบนี้ก็เป็นความรักที่สวยงาม บนโลกใบนี้มีผู้คนมากมายที่ผิดหวังในเรื่องความรัก เมื่อเราเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ หรือจะเป็นคนที่อยู่กับเราไปทั้งชีวิต รู้ไหมว่า
ความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงได้บ่อยที่สุด สิ่งที่เราควรทำคือทำแต่ละวันให้ดีที่สุด ความรักคือการให้ไม่ใช่การรับ ถ้าเราคาดหวังที่จะได้อะไรจากความรัก เราจะเกิดความทุกข์
Hey guys, this is Perth here to bring you a little message on Valentine's Day. So, I am actually someone who loves love quite a lot. Anything with a good love storyline, whether it be movies, T V shows, or games, I'm really into it. So this isn't an original thought of mine, but it's just something that I came across recently that I found really interesting and had quite an impact on me. And that is the concept of love being a verb and action rather than a noun or a feeling. So I think a lot of us have had an experience of loving someone before, whether that is reciprocated or not, it doesn't matter. But I think the most important thing is when we love someone is that we choose to love them. It's a decision that we make. So maybe sometimes the feeling isn't there, that doesn't matter. I think what's important is that we show this person love through our actions, and then hopefully they will show it back to us. So this Valentine's Day, obviously it's a day to celebrate love, but that doesn't mean it has to be a love between two people. One of the most important people that we should be loving in life is, of course, ourselves. I think that's something that a lot of us forget to do sometimes, is to kind of just sit back and appreciate ourselves. So yeah, love yourself and really appreciate all the hard work that you've been putting in. So this Valentine's Day, guys, whether you have, uh, a partner or not, if you do, then please show them a lot of love. And if you don't, go ahead and love yourself, because it's really important. So yeah, I hope this Valentine's Day that you can just take some time, uh, maybe go out, eat something that you love, do something that you like, and you have a really great day. See ya.
Bye.
สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผมอ่าเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์นะก็ขอให้ทุกคนที่กำลังมีความรักขอให้ผ่านไปอย่างราบรื่นนะขอให้มีปัญหาอะไรก็คุยกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นในทุกๆวันที่ผ่านไปนะครับผมแล้วก็ขอให้คนที่มีความรักแต่ก็ไม่ได้กล้าที่จะบอกคนที่ตัวเองรักเนี่ยมีกำลังใจในการกล้าจะบอกรักหรือว่าถ้าไม่กล้าที่จะบอกก็ฟังเพลงวันนี้คือวันนี้ของเมื่อวานได้นะครับผม ขายของเฉยอ่ะเอ่อแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่ง
ผม support ค่ะ
อกหักหรือตอนนี้ยังไม่มีความรักนะครับผมก็เชื่อว่ามันจะมีคนที่ดีเข้ามาในเวลาที่ดีและเหมาะสมนะครับผมเชื่อว่าการที่เรารอและใจเย็นคิดว่ามันจะมีสิ่งที่ดีรออยู่ที่ปลายทางแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ผมบาร์โค้ดตินสิทธิ์นะครับผมเนื่องในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ
เต็มยศอยู่
ผมอยากจะมาบอกทุกๆคนว่า อ่าไม่ว่าคุณจะรักใครสักคนอยู่นะครับ รักแฟน รักพ่อ รักแม่ รักพี่ รักน้อง หรือใครก็ตามแต่ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะครับผม สุดท้ายนี้ รักตัวเองเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้มีแรงไปรักคนอื่นเยอะๆนะ
สวัสดีครับ บ้านเองครับ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักเนาะสิบสี่กุมภา
อยากซื้อน้ำมะพร้าวให้น้องเลย
บางคนอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับแฟน
อืม
หรือก็ไปเที่ยวกับที่บ้าน จริงๆวันนี้มันเป็นเหมือนวันที่คนคิดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนบอกรักกันนะครับ แต่ว่าเชื่อว่ามันมีหลายคนที่มันไม่กล้าพูดออกไป เพราะรู้สึกว่าการบอกรักใครคนหนึ่งมัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกัน สิ่งที่บ้านอยากจะบอกก็คือสำหรับคนที่ไม่กล้าบอกรักใคร ไม่ว่าใครก็ตามจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ชีวิตเรามันสั้นมากนะครับ อยากให้ทุกคนได้พูดออกไป อย่างน้อยๆเขาก็ได้รับรู้สิ่งที่เรารู้สึกกับเขา ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันวาเลนไทน์มากๆนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน ขอให้วันแห่งความรักนี้มันเป็นทุกๆวันนะครับ ไม่ใช่แค่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ อยากให้การบอกรักคนที่เรารักอะมันอยู่ในทุกวัน
สวัสดีครับ ผมพงษ์นะครับ เนื่องในวันวาเลนไทน์นี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ขอให้มีความสุขกับวันวาเลนไทน์นี้ มีความสุขไปตลอด ที่สำคัญอยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆ รักคนรอบข้างให้มากๆเช่นกัน ผมรักทุกคนมากๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ ตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับในช่วงเวลานี้ สบายดี สบายมากๆ หรือใครในช่วงนี้ที่กำลังมีความทุกข์หรือเศร้าใจในสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามา เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์นี้จ๊อบอยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆ ทุกวันนี้คนเราอาจจะมองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา แต่จริงๆแล้วบางครั้งการที่เราได้เห็นอะไรเล็กๆก็สามารถมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวโดยที่เราเคยมองข้ามมันไป ในวันวาเลนไทน์ปีนี้จ๊อบอยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งเล็กๆสิ่งนั้นครับ
สวัสดีครับทุกๆคน ผมปิงนะครับ โอ้ยวันนี้วันวาเลนไทน์เนาะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ผมมีแต่หัวใจเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้ดูแล้วก็ช่างน่าตื่นเต้นแทนวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบวัยรุ่นหนุ่มสาว รอที่จะส่งมอบความรักให้กัน มอบดอกไม้ มอบขนม หรือว่าอาจจะเขียนข้อความแทนความรู้สึกให้แก่กันนะครับ หลายๆคนก็อาจจะใช้วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะ
ความรักเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆเลยละกัน ก็เป็นความรักจากคุณพ่อคุณแม่นะครับผม คนที่คอยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ยังเล็กนะฮะ ส่งเราเรียนหนังสือ หาข้าวหาน้ำให้เราทาน พาเราไปหาหมอในวันที่เราไม่สบาย อยู่ข้างๆเราในวันที่เราท้อแท้หรือว่าหมดหวังนะครับ
ของปิงเนี่ยเขาก็จะแบบ แนวคุณพ่อเนาะ
ต่อไป ที่จะบอกก็เป็นความรักของเพื่อนฝูงนะครับ ก็เราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนเรา อยากจะเห็นเขามีความสุข พอเพื่อนเรามีความสุขเราก็มีความสุข happy ไปด้วยกันนะครับ หรือว่าเราจะอยู่กับเพื่อนในวันที่เขาท้อแท้คอยให้กำลังใจกัน นั่นก็เป็นรูปแบบความรักอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปแบบความรักของคนรักนะครับ ก็เป็นรูปแบบความรักที่เราต้องใช้ทั้งความเชื่อมั่น แล้วก็ความเชื่อใจนะครับ เพราะว่าเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เรียนรู้ข้อผิดพลาดของกันและกัน อยู่ด้วยกันเคียงข้างกันไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะมอบความรักให้กับใครดีในวันนี้นะครับผม ก็เริ่มต้นด้วยมอบความรักให้กับตัวเองนะครับผม รักตัวเองให้มากๆ ให้ตัวเองมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง พอเรามีความสุข คนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย ก็จะได้รับความรู้สึกดีๆนะครับผม มีความสุขไปด้วย แฮปปี้ไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับอัสในวันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ปีนี้ของทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ บางคนอาจจะเจอแล้ว บางคนอาจจะยังตามหาอยู่ แต่จริงๆความรักมันอยู่ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะต่อครอบครัว เพื่อน คนรอบๆตัวคุณ มันก็คือความรักเหมือนกัน วันนี้อัสเลยจะมามอบความรักความสุขที่อัสได้รับมาจากทุกๆคน มาส่งต่อให้กับคุณ และอยากให้คุณเอาความรักความสุขของอัสเนี่ยไปโอบกอดคนข้างๆ ครอบครัว เพื่อน คนรอบๆตัวคุณ ให้คุณและคนรอบๆตัวคุณมีแต่ความสุข วาเลนไทน์ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ อยากให้รู้เสมอว่าอัสจะอยู่ข้างๆคุณ
สวัสดีครับทุกคน ผมต้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ปีนี้ทุกคนมีความสุขดีหรือเปล่า ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำหรือเปล่า ได้รักใครแบบที่ตัวเองอยากรักหรือเปล่า ในวันวาเลนไทน์นี้ผมอยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆ จนความรักนั้นมันแผ่กระจายไปยังคนรอบข้างของคุณ พ่อแม่พี่น้องครอบครัว เพื่อนฝูงคนรัก บอกรักเขาในทุกครั้งที่เจอกัน ไม่ใช่แค่ในวันวาเลนไทน์แต่เป็นทุกๆวันของปี เพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าครั้งไหนจะเป็นครั้งสุดท้าย แล้วตอนนี้ถ้าคุณยังมีเวลา คุณยังได้เจอคนที่รักคุณอยู่ ขอให้คุณเห็นค่าของพวกเขา แล้วก็บอกรักเขาให้เหมือนทุกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นที่ถูกรักเนี่ย ผมอยากให้คุณจำเอาไว้ครับ ว่ายังมีคนอีกมากมายที่รักคุณ หนึ่งในนั้นก็คือผมครับ
Welcome to the Cloud Cassette. I'm Wichipasa Medical. February fourteenth, otherwise known as Valentine's Day, is a very special day where the entire world celebrates love.
Love can come in many forms. It can be from your parents, it can be from your brother or sister, it can even be from that special someone, or it can be from you guys to us. I just want to take this opportunity right now to express how important that love is to us and how much it means to us. So, this Valentine's Day, we hope you all can spend it with your loved ones. Coming into the Q and A portion of the Cloud Cassette, we'd like to ask you all how you spent your favorite Valentine's Day or your most embarrassing Valentine's Day experience. We would also like to know how you're gonna plan to spend this Valentine's Day. Put it in the comments down below and let us know your answer. Don't be afraid to interact with other people's answers. And let's have fun together. Last but not least, I would just like to interject my personal opinion on Valentine's Day. Valentine's Day is a beautiful reminder of the word love. We can experience love every single day from the people closest to us. So value those people and don't forget to express your love towards them, because Valentine's Day is simply just another reminder to do what we should already be doing every day, and that is telling our loved ones just how we feel about them and to spend quality time with them. And so, don't wait to express your love just on Valentine's Day. Do it every day. And with that, this is Wichapas Medical signing off the Cloud Cassette.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Cloud Cassette อ่าตอน Happy Valentine Day จากทาง beoncloud เนอะ ซึ่งทุกๆคนก็จะพูดด้วยเหมือนคล้ายๆกันหมดว่าความรักอะมันก็ต้องเริ่มจากอ่าการรักตัวเองก่อน แล้วความรักมันก็ไม่ได้มีอย่างที่เขาบอกแหละว่ามันไม่ได้มีแค่แบบเหมือนเป็นแฟนกันอาจจะเป็นความรักจากครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย แต่ในส่วนตัวเราชอบคำอวยพรของปิง เพราะว่ารู้สึกว่าครอบคลุมแล้วมันก็เป็นเรื่องจริง ด้วยความเขาเป็นคุณพ่อได้แหละ เราก็เลยรู้สึกว่าอืมเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะแหละ แล้วก็รู้สึกว่า เออ เรา เรา เราชอบข้อความของปิงในนี้ แต่อีกอันนึงที่เรารู้สึกได้ก็คือข้อความของน็อต ซึ่งเขาบอกว่าความรักอะมันคือการ การให้ไม่ใช่การรับ อืม เราก็เลยแบบ เราก็ไม่รู้นะว่าทุกคนคิดยังไงกับวิถีการเป็นติ่งของทุกคนอะ แต่เราก็รู้สึกว่า หลายๆ หลายๆแบบในช่วงเนี้ยมันก็ผ่านแบบดราม่าหลายๆด้อมมาเยอะอยู่นะ เราก็รู้สึก เราก็รู้สึกว่าถ้าความรักอะ อืม ที่ใครบอกนะ ความรักอะ มันก็มี มีเวลาของมัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอะ มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนใช่ไหม แล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าแบบคนที่เรารักอะจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน ทำนองนี้ อันเนี้ยประโยคนี้ใครเป็นคนพูด ซึ่งเราไม่แน่ใจ อัน อันนี้น็อตหรือเปล่าอะที่บอกว่าไม่รู้ว่าความรักอันเนี้ยมันจะอยู่ไปกับเรานานแค่ไหน เราก็แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ในมุมมองของความเป็นติ่งของเรา เราก็รู้สึกว่า ด้อมอ่ะมันก็ขึ้นมาเยอะ แล้วก็ คนเรามันก็สามารถชอบใครรักใครได้หลายๆคนในการชื่นชมในผลงานการแสดงหรือใดๆก็แล้วแต่เราก็รู้ว่าแค่วันนี้เราเรารักเราก็รักไปเต็มที่แหละวันหนึ่งมันอาจจะแบบพอไม่มีผลงานบางคนอ่ะก็อาจจะรักน้อยลงแต่ความรักอ่ะมันก็ยังอยู่แหละวันไหนที่เขากลับมีผลงานเราก็กลับมา support เขาอยู่ดีแหละมันก็ไม่ได้หายไปไหนทุกคนก็สามารถรักทุกคนได้บางคนบอก บางทีเข้าทวิตนะปวดหัวมาก ทำไมทำไมไปชอบคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอืม เราก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่เราเลิกชอบเขาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังอยู่เราไม่ได้ไปไหนเราแค่กลับแบบ เราก็แค่แบบเออมันมีสิ่งใหม่ที่เข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกใจฟูในช่วงนี้เราก็เออ เราก็ต้อง เราก็ต้องแสดงความรักออกไปให้คนที่เราแบบ ชื่นชอบรับรู้ไหมว่าแบบเออเราก็ชื่นชอบในผลงานเขานะในความรู้สึกเราแต่บางคนแบบ รักมันคือ ก็อย่างที่น้อยบอกว่ารักมันคือการให้เราก็เหมือนเราได้แสดงความรักออกไปแหละว่าเราได้ได้รักคนกลุ่มนี้ขึ้นมาแต่บางคนแบบ รักอะมันไม่ใช่การได้รับอย่างที่น้อยบอกจริงๆว่าแบบ เราแค่แบบเราแค่ส่งความรักไปให้เขารู้สึกแหละว่าแบบเออเราก็ยังรักเขาอยู่ตรงนี้ซึ่งแบบ สิ่งที่เขาทำมาถึงน้อยจะบอกว่ามันไม่ใช่การรับแต่สิ่งที่เขาทำกลับมาซึ่ง ทั้งผลงานการแสดง หรือที่ทุกคนเรียกว่าการ service อะบางทีมันก็เป็นการที่ได้ ได้รับความรักจากเขากลับมาเหมือนกันนะในความรู้สึกเราถึงเราจะบอกว่ามันไม่ใช่การได้รับแต่อันนั้นมันก็อาจจะเป็น มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาส่งความรักกลับมาเราก็เลยได้รับในความรักนั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ในความรู้สึกเรานะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่แบบ อย่างพี่มิว อ่ะอันนี้ขอยกอย่างพี่มิวเลยนะช่วงเนี้ยเราก็รู้สึกว่า อย่างพี่มิวบอกเราเข้าใจทุกอย่างเลยนะว่าแบบว่าทุกคนต้องแยกว่า เรื่องจริงกับจินตนาการอะคืออะไรคือทุกคนมีสิทธิ์จะแบบจิ้นได้อะไรได้ เราเราก็แบบด้วยความที่ว่าเราก็ชอบหลายคนแล้วเพื่อนเราก็รู้ว่าเราชอบ น้องคู่นี้คู่นี้แต่อย่างที่หนักสุดอย่างเงี้ยอย่าง บี เค พี พี ใช่ไหมเวลาเราไปเจอใครใครก็จะชอบพูดว่า อ้าวเขาเป็นแฟนกันไม่ใช่หรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอืมเขาไม่เคยออกมาพูดนะว่าเขาเป็นแฟนกัน แต่ถ้าเป็นแฟนกันเราก็ยินดีแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเราชอบความสัมพันธ์ที่เขาเป็นกันอยู่ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอืมบางทีมันก็แบบ ทุกคนอย่าแบบ ที่ทุกอย่างที่เขาแสดงให้เราเห็นมันไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่เรารับรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราใช้คำถูกไหมเราก็ไม่รู้นะแต่เรารู้สึกว่าบางคนน่ะแบบ เธอแสดงมาอย่างนี้เธอก็ต้องเป็นอย่างนี้ให้ให้ฉันไปตลอดมันก็ไม่ใช่ทุกคนก็ต้องเลือก แยกระหว่างเรื่องงานกับชีวิตจริงเขาเนาะแบบหลายอย่างมันแบบเราดูแล้วก็แบบอันนี้มันคือชีวิตจริงทุกคน มันไม่ใช่การแสดง <laughs> แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนแยกแยะนิดนึงแบบบางทีเป็นนักแสดงอ่ะพอเขา ศิลปินที่เราชอบแหละเขามาเห็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบบั่นทอนเขาเหมือนกันถ้าเขาบั่นทอนจริงๆเขาก็อาจจะแบบ ไม่มีแรงในการที่จะรักตัวเองและทำงานออกมา งานที่รักออกมาให้เราได้รับความรักจากเขาแล้วเราก็ไม่ได้ส่งความรักกลับไปให้เขาอยู่ดีมันก็เป็นวัฏจักรไหมทุกคนแล้วก็อันนี้ส่วนตัวนะ ก็อยากให้ทุกคนแบบอืมก่อนจะพิมพ์อะไร ก่อนจะ อืมโซเชียลมันอยู่ไปตลอดแหละทุกคน ก็อยากให้ทุกคนระมัดความพูดบางทีอะ ร้อยความดีกับหนึ่งความผิดอะมันแบบ เราก็เลือกดูหนึ่งความผิดอยู่เดียวไม่ได้ดูหนึ่งหรอก ร้อยความดีที่เขาส่งกันมาหรอกเอาจริงๆถึงบอกใครจะบอกเออไม่คิดไม่คิด ไม่ไม่เชื่อว่าคนที่อ่านจะไม่รู้สึกทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันหมด อ่าส่วนที่คุณวิชาพาสนะคะ เขาตั้งคำถาม คิว แอนด์ เอ ไว้ทุกคนก็ไปร่วมสนุกกับเขาได้โดยการ ใช้คำว่าร่วมสนุกที่เขาบอกว่าให้ไปตอบคอมเมนต์ในใต้คลิปเนาะเขาตั้ง คิว แอนด์ เอ ว่าวาเลนไทน์ที่ประสบการณ์ที่ดีกับ ประสบการณ์ที่ที่น่าอายของคุณคืออะไรซึ่งอันนี้ก็ ไม่มีอ่ะ มากสุดก็คือแปะติ๊กเกอร์กับเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็วาเลนไทน์ไปไหนบ้างก็คือนอนนอนและนอนซึ่งวาเลนไทน์ก็ถึงเขาจะบอกว่าไม่ใช่แฟนอ่าไม่ใช่คนรักอาจจะเป็นเพื่อนครอบครัวแต่วันวาเลนไทน์ส่วนใหญ่ร้านอาหารก็แน่นซึ่งเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบแย่งชิงพื้นที่ในการแบบไปเข้าคิว ในงานอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบนอนนะคะทุกคนวาเลนไทน์ แล้ววาเลนไทน์นี้ใครไปไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง beoncloud นะคะที่มี คลิปออกมาฉลองวาเลนไทน์ให้ซึ่งเราก็เออเขาน่ารักนะก็ทำคล้ายๆ broadcast แหละแล้วก็ ไอตัว เทปอะพอมันมันถึงไบเบิลคนสุดท้ายอะเทปฝั่งฝั่งเนี้ย ไอสายเทปเขาเรียกสายเทปไหมมันหมดได้นะทุกคนลองสังเกตดีๆแล้วมันก็มีรูปแพ็คลิงก์ก็คือการส่งข้อความมาถ้าในความหมายถ้าไม่แน่ใจเราคิดว่ามันเป็นการคือการส่งข้อความแต่โดยรวมก็คือเราว่าเหมือน broadcast เนาะ ส่วนวาเลนไทน์นี้นะคะใครไปไหนมาก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบาย